ว้าว โอ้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 
Kannst du weg? Mhm.
อืมอืม
Mehr?
โอ้โห อืม เดี๋ยว ผาดโผนเหรอลูก เอาผาดโผน อื ม
Wenn du den Kickstarter machst, dann kann ich dich nicht ziehen, ne?
วิ่งธรรมดา ไม่เอา อืมทำไมไม่วิ่งธรรมดาเหรอลูกจะยกล้อทำไม อืม วิ่งธรรมดาก็ได้ เอ้ย เอิน เอิน โอ้โอ้โอ้ โอ้ย อืม โอ้ย อ้าย เอาเอาเอา เวียนหัวไหมนั่น
Also wenn wir rausgehen wollen, dann sollten wir jetzt gehen, bevor die Sonne weg ist, ne?
อ๋อ โอเค ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
Ab Namen kannst du auch später machen.
<laughs>
Hm?
โอ้ยกล้อ
Ja, Kickstarter.
เอ้ย
Mhm. Na, Mama?
นะ
Okay.
เอ้ย นี่เอาขาขึ้นอีก ไปะแกบอกว่าถ้าจะไปเดินเล่นต้องไปตอนนี้ตอนมีแดด ไปะ กะ schnell schnell ไปะ อ่ะ เอาไปไปตอนนี้เลยไปะ <laughs> โอเค anziehen. So we go anziehen ลูก ไป Anziehen Anzug Anzug anziehen ไปใส่ชุดปะ
Sagt die Mama im Schlafanzug.
ปะ
Bah, bah,
ปะ
bah, bah.
ปะ อ้าวทำไม อาไฮ
Okay. Okay.
ปะ สวัสดีค่ะ พาลูกมาเล่น พาลูกมาเล่น สนามเด็กเล่นค่ะ เอา มีคนห้องไห้ ฟิลี เอามีคนห้องไห้ อืม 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 อ่ะอ่ะอ่ะ จ้าเอ ป้าป่าอยู่ข้างหลังลูก โอ้โอ้โอ้ได้ป้าป่า หืม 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 ลูกก็ได้
Ah ja, also geländegängig ist er.
ดูดน้ำ ดูดน้ำไปด้วยเดินไปด้วย อืม อืม ลูกก็ได้ อืม ซุปเปอร์ ดูดน้ำไปด้วย ดูดน้ำไปด้วย อย่าทิ้งแก้วนะลูกนะ ขอถือก็ไม่ให้ นาเดินอ้อมป่าอยู่ อ่ะ อ๋อยางลัดป่ามา อ๋ออ๋ออ๋อ เดินลัดป่ามาให้แม่โอมาหาแม่โอ
Mhm.
ซุปเปอร์
Der Entdecker.
ไปไหนต่อล่ะลูก
Der Entdecker.
ไปไหนต่อ นี่ค่ะจ้า Wasser trinken ja Wasser กินน้ำนะลูก
Felix?
เนี่ยเป็นน้ำแข็งนะคะเนี่ย
Wasser?
พื้นนี่เป็นน้ำแข็งค่ะ เย็นอยู่ค่ะ พอดีมีแสงแดดคนก็ออกมาเล่นหลาย แต่ว่านี่นะคะ โอ้ยมืนซะเนาะโอ้โอ้นี่ค่ะขาวๆนี่เป็นน้ำแข็ง ตรงไหนที่ไม่โดนแดดนะมันก็ยังไม่ละลาย ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นี่ หนาวอยู่ ที่มีแสงแดดคนก็ออกมาเล่นเยอะ ไปละ ในน้ำ ในมือ ดูดไปน้ำเดินไปเล่นน้ำ อืม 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 อืมลิงน้อย อืม Gib Mama. Gib Mama. Dankeschön. Ja, Dankeschön. นะ เอามาให้แม่มา Dankeschön ให้แม่ถือให้แม่ถือ ไม่เอา ไปต่อ อู้
Oh, oh. Ganz dreckig gemacht. Oh, oh.
ไป
Wenn das deine Mutter sieht. Oh, oh.
<laughs>
Ja, ja, okay.
ไปกระดานเลื่อน อืมไปกระดานเลื่อนชอบ ไป
Oh, was geht hier ab? Was geht hier ab? Oh, oh.
ตัก bye bye
Auf der Rutschanlage.
bye bye Oma ก่อน bye das Oma bye bye สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับคุณยาย
Hallo.
<laughs> ไป
Hm.
ทางนี้ทางนี้ <laughs> วันไหนโอ้โห
Wow. Da freut sich einer, ha? Der Chef freut sich.
ไอ้
<laughs>
<laughs> ไม่กลัวเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
Wow. Wow. Da, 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 da.
เออเออเออ
Da, da.
เดี๋ยว
Da, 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 da.
ฮะ
Wow.
อืม
Ja.
ไปยัง ไปยัง ไป ไปยัง
So.
ไปยัง เอาไม่ลงเหรอลูก ไม่ลงเหรอ
Du bist ja so großartig da oben.
ไม่ลง
Mhm.
<laughs> ไม่ลงเหรอ หนึ่งสองสามไหม
Oh oh.
Careful นะ One hand.
Oh oh. Oh oh. One hand, huh? Machen hier Experimente mit dem Produkt, huh?
Yeah, Felix. <laughs> Ja, da Mama hier, Mama hier. Mama hier.
Kommst du runter?
Ja.
Hm? Kommst du runter? Ja. Hopp. Hopp, hopp.
Komm, komm, komm.
Einmal rutschen.
<laughs> เออ Felix เย้
Wow.
หนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งหนึ่ง
<laughs>
สนุก
Okay, Produkt hat überlebt.
จ้ะ
Ja? Oh, oh.
เอาไปต่อ
Oh, oh, es geht gleich weiter.
กิบมามาบิเตอร์ไปไหนต่อ
Oh, es geht gleich weiter. Keine Pause. Das Produkt macht keine Pause. Hm? <laughs>
กลับบ้านกันจ้า
Ah, jetzt fahren wir mal wieder nach Hause, ne?
Nach Hause กลับบ้าน
Ciao, ciao.
หืม Bye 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 Spielplatz หืม Bye bye Spielplatz หืมหนาวไหมลูกหืมไปปิดหูไว้ หนาว ไปจ้าหืมหืมโอ้อยากเล่น อยากเล่นอีกไหมเนี่ยหืมหืมเป็นน้ำแข็งค่ะ โอเค น้ำแข็ง น้ำแข็ง ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับน้ำแข็ง Coming come close.
Machst du Video?
Video und picture. <laughs> น้ำแข็ง โอ้โห <laughs> นาย what to do จะเอาน้ำแข็งใส่ปากลูก เอ๊ะ หืมไปหืมพ่อก็เล่น พ่อก็อยากเล่น ดูดู bye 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 Oma bye bye Tschüss.
Bye คุณย่า Bye คุณยาย
Bye bye คุณย่า แล้วก็ bye bye คุณยายด้วย Bye คุณป้าเหน่งด้วยนะ คุณป้าเหน่งบอกถ่ายมาให้ดูด้วย เป็นคุณป้าทุกคนเลย โอ้หาวแล้วพอ ไปจ้า